สวัสดีครับ พบกับพี่เก้ง Phimairunner เช่นเคยครับ เอ่อมีหลายๆคนคอมเมนต์มานะครับ อยากมารู้จักต้นผักสด
ครับ
<laughs> ต้นผักสด โอเค ก็เป็นสมญานามของเขานะที่เอ่อเพื่อนๆเรียกกันนะครับ นี่ครับน้องต้นผักสดนะครับผม อ๋อเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเขาอีกสักนิดนะว่าต้นตอนนี้ต้นอายุเท่าไหร่
ไอ้ยี่สิบเก้าครับ ปีนี้ครับ
ปีนี้อายุยี่สิบเก้า
ครับผม เดือนพฤศจิ
อ่า ผมพูดคร่าวๆก่อน ต้นเนี่ยก็คือนักวิ่งขาแรงคนหนึ่งของอำเภอพิมาย
ครับ
มีช่วงหนึ่งเนี่ย แรงมากๆ แล้วก็หายไปไหน
อ๋อ <chuckles>
<laughs> หายไปไหน
ช่วงนั้นปีหนึ่งครับ ตัดสินใจสมัครเป็นทหารครับ
เป็นทหารนะครับ
ทหารเกณฑ์ครับผม
แล้วตอนนั้นเนี่ยคือหลุดจากวงการวิ่งไปเลย
ครับ
กี่ปี
ปีหนึ่งเต็มๆนะครับ
แล้วก็อ้วน เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นรูปไปดู
อ้วนขึ้นมา ขึ้นมาเป็นหกสิบห้าโลครับ จากห้า
ก็พูดง่ายๆก็คือประมาณปีที่แล้ว
ครับผม ปีที่แล้วสองปีที่แล้วครับ
สองปีที่แล้วเนาะ
ครับ
เออ แล้วกลับมาได้ไงอ่ะ
ก็เห็นเพื่อนๆที่เคยซ้อมด้วยกันวิ่งด้วยกัน เขาแบบ
<laughs> พัฒนาการ
โอ้พัฒนาการเขาดี ครับ
มันเลยเหมือนแบบยังไงอะปลุกให้เราแบบ เออ อยากมาวิ่งข้างเพื่อนเออประมาณนั้นนะครับ
ครับผม อยากกลับมาวิ่งได้
ก็ เกินก่อนชุดของต้นเนี่ยก็จะมีทนายก้าวเนาะ
ครับผม
มีครูกั๊ก
ครับ
แล้วก็มีน้องโอปออีกคนหนึ่ง
ครับผม
ตอนนี้กลับมาวิ่งกันหมดทุกคนละ
แต่ผมไม่ทันโอปอครับ
ไม่ทันเนาะแต่ก็เคยได้แข่งสนามเดียวกัน
ครับ <chuckles> ครับผม
โอเคนะ เดี๋ยววันนี้ดูน้องต้นซ้อมอะไร เดี๋ยวผมตามติดเลยว่าการซ้อมเจ็ดวันของเขาทำอะไรบ้าง
ครับ
แต่วันนี้เป็นการลงคอร์ด
วันนี้ลงคอร์ดสี่ร้อยครับผม
ลงคอร์ด สี่ร้อย เดี๋ยวมาดู performance ท่าวิ่งของน้องต้นว่าลงคอร์ด สี่ร้อย เป็นยังไงนะครับผม อ่ะน้องต้น cool down เสร็จแล้วนะครับอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันสักนิดว่า
ครับผม
น้องต้นเนี่ย ห้าเค ทำเวลาเท่าไหร่
อ๋อ ตอนนี้ test ครั้งล่าสุดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดวินาทีครับ
สิบ สิบเจ็ด นาที
ครับผม
ห้าเค นะ สิบเจ็ด นาที แล้ว
ครับ
สิบเค ครับ
สิบเค ตอนนั้นจะเป็น test กับครูกั๊กครับผม
อ่า
อยู่สามสิบแปดศูนย์หนึ่งครับ
สามสิบแปดก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเวลาที่ยังไม่เป็นทางการ เพราะว่าช่วงนี้คือบอกก่อนนะ
ครับผม
น้องต้นเนี่ยเป็นนักวิ่งที่ไม่ลงสนาม
ครับผมตอน
ไม่ค่อยลงสนาม
เพราะว่าก็ส่วนหนึ่งก็เป็นด้วยงานครับ
งานด้วยงานอดิเรกของน้องต้นบอกก่อนเลยว่าเขาชอบเลี้ยงไก่ชน
ครับ ครับผม
<laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ก็พูดง่ายๆเป็นเวลาของน้องที่ไม่เป็นทางการนะครับแต่ก็มีลักษณะของการวิ่ง
ครับ ครับผม
คือพูดง่ายๆก็เป็นเหมือนเหมือนคนชอบวิ่งเอ่อก่อนที่จะไปติดเกณฑ์ทหารเนี่ยก็ลงสนามบ่อยเลย
ครับผม ก็ลงสนามเยอะพอสมควรครับ
ก็นักวิ่งที่โคราชจะรู้จักกันดี
ครับ ก็ประมาณหนึ่งครับ
อาจจะจะ มองมองหน้าก็จะรู้จักกันอยู่แล้วนะถ้าเป็นนักวิ่ง
ครับผม
เอ่อ มีคำถามหนึ่ง สมมุติเนี่ยพี่เอาสมมุติพี่นะ
ครับ
วิ่งได้มาระดับหนึ่งแล้วมีประสบการณ์การวิ่ง
ครับ
สองสาม ปีเนี่ย
ครับ
อยากเพิ่มความเร็วเออน้องต้นแนะนำยังไง
ครับ
คร่าวๆในการฝึกในแต่ละอาทิตย์
ก็ ในแต่ละอาทิตย์ก็จะมีเป็น เป็นลงคอร์ตครับ ส่วนมากถ้าเป็นระยะ ห้า โล สิบ โล ผมก็จะเน้นไปทาง สี่ร้อย แปดร้อย
อ่า
ประมาณนี้ครับ คอร์ตเป็น
ขยายความของคำว่าลงคอร์ดนะครับลงคอร์ดก็คือการวิ่งความเร็วในจำนวนรอบ
ก็ ครับ
ก็จะมี สี่ร้อย เมตร
ครับผม
สองร้อย เมตรก็มีหนึ่งร้อย
ครับมีครับ
เมตรหนึ่งร้อย เมตรถือว่าลงคอร์ดไหม
ไอ้
หนึ่งร้อย เมตรส่วนใหญ่จะเรียกเป็น stride
ครับ Stride Sprint
ก็จะมี หนึ่งพัน เมตรสี่ร้อย
ครับ
เมตร สองร้อย เมตรอ่าก็ก็เลือกเอา
ครับประมาณนั้นครับ ครับผม
ก็เป็นการฝึกระบบการหายใจเพิ่มความอึดความทน
ครับ ครับผม
แล้วมีอะไรอีกครับ tempo
Tempo ก็จะเป็นส่วนมากเป็นอาทิตย์ละวันครับ จะเป็น
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ อาทิตย์ละครั้งก็
อ่า ประมาณ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายครับ
วิ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของเราคือนักวิ่งจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าวิ่งเต็มที่ความเร็วนี้
ครับผม ครับ พูดได้เป็นประโยคประมาณหนึ่งนะครับ
อ่า
ครับผม
ปกติกิโลครับวิ่ง tempo
ไอ้ ส่วนมาก ไอ้ผมจะวิ่งประมาณ
โอ้ฟ้าสวยฟ้าสวย
ยี่สิบ นาทีขึ้นครับ
อ๋อคิดเป็นเวลา
ครับไอ้ แต่ถ้าผมซ้อมระยะ
อ๋อ
สิบ โล ผมก็จะไปเป็นวิ่ง แปด กิโลครับ
แปดกิโล
Tempo ครับผม
อ่าแล้วนอกจากลงคอร์ด tempo มีอะไรอีกครับ
ครับ ไอ้ ส่วนแล้วจะเป็น drill drill พวก
ดิว
Stride พวก
stride เหมือนที่คลิปน้องภูมิเนาะก็
ครับผม
ดิวไปประมาณห้าสิบเมตรแล้วก็
ครับผม
speed ไปอีก
สครับ ส
ห้าสิบเมตรประมาณความเร็วของเรา
ครับผมประมาณนั้นครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
stride นี่ก็เดี๋ยวว่างๆแอดมินเก้งจะทำคลิปเรื่องของการ stride ให้ดูนะครับ stride ก็คือเป็นการจัดท่าวิ่งจัดระเบียบท่าวิ่งนะครับก่อนที่เราจะวิ่งเร็ว
ครับผม ครับ ครับผมให้ ครับผม
วันพักล่ะครับอยากรู้วันพัก
วันพักก็ สำคัญครับ ผม ผมจะซ้อมตามโปรแกรมที่ซื้อมาครับ ตอนนี้ผมซื้อมา
อ่ามีมีพูดง่ายๆมีหลักสูตรมีหลักสูตร
ของ ครับผม
อ่า
ไอ้
ก็พักประมาณอาทิตย์หนึ่งพักกี่วัน
ไอ้ ตอนนี้จะเป็นอาทิตย์ละวันครับผม
อาทิตย์ละวันอันนี้คือบอกก่อนนะครับเป็นหลักสูตรเฉพาะตัวของเจ้าตัวนะครับ
ครับผม
สภาพร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันเราต้องรู้สภาพร่างกายแล้วก็การฝึกเดี๋ยววันนี้ให้น้องต้นลงคอร์ดเดี๋ยวตามดูตามติดเลยว่าวันนี้ลงคอร์ดเป็นยังไงกี่ร้อยเมตร
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
ครับ
คร่าวๆนะครับผม
ครับผม
สี่ร้อยเมตรครับ วันนี้ลงประมาณ อ่าวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตารางของน้องต้นผักสดนะครับ ก็เป็น สี่ร้อย คอร์ด สี่ร้อยสิบ เที่ยว
สิบเที่ยวครับผม
เอ่อประมาณนาทีกี่นาทีครับ
ไอ
สี่ร้อย
ไม่เกินนาทียี่สิบครับผม
ไม่เกินนาที ยี่สิบ อันนี้ก็เป็นเวลาของแต่ละบุคคลเนาะตามความแข็งแรงนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
แต่ก็ดูตารางการซ้อมดีๆนะครับก็ต้องแข็งแรงสักหน่อยที่จะมาลงคอร์ดแต่ถ้าเกิดอยากเพิ่มศักยภาพเพิ่มความเร็วเนี่ยก็จะมีลงคอร์ด
ครับผม ใช่ครับผม ครับ
มี tempo
ครับผม
มี long run นะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโภชนาการแล้วก็การพักนะครับ
ครับการพักผ่อนครับผมสำคัญเช่นกันครับ
อ่า เอาพี่ต้นฝากอะไรครับ ทิ้งทิ้งทิ้งท้ายให้น้องๆ
<chuckles> ก็
ที่ยึดเป็นไอดอล
ซ้อม ซ้อม ซ้อมหนักได้ แต่ก็ต้องพักผ่อนให้ถึงครับผม
กินด้วยอย่าไปอดนะครับ
ครับผม
คนที่กำลังลดความอ้วนเนี่ยก็เป็นลักษณะของการคุมแต่อย่าอดดีกว่านะ
ครับผม
โอเค วันนี้ Phimairunner ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตามติดชีวิตนักวิ่งท่านต่อไปเป็นใคร
ครับ
เดี๋ยวพามาแนะนำให้รู้จักนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวยพระอาทิตย์ตก เหมือนเคนยาเลยอะ